วันนิตยสารชอบซื้อนิตยสารแบบออกแบบเนี้ย
ต่อ
เออค่ะตอนแบบก็ดีนะพี่อ๊อฟ ไม่อยากกินข้าว
ขายต่อ
ไม่คิด
เอาปะ
เสนอขายใหญ่เลยนะ
พูดแล้วไม่ฟัง
รู้สึกว่ามันมีความสุขกว่าเปิดทีวีขึ้นมาดู
ฮะ ฮะ
ลงมา
โอ้ย
หูแบบเนี้ย ต้องตัดออก
เราจะสอนวิธีการกินหูฉลามนะ กินข้าวดีกว่า
อย่าเล่น
นั่นสิ ถ้าเราไม่ได้ซื้อกินเองอย่าทำแบบนี้นะครับ พูด
คือแต่แม้ว่าการดูทีวีสำคัญว่ะคือแม็กหลังๆมาแม็กก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ย คือบางทีแบบแค่เปิดมันผ่านมันก็แบบมันได้ข่าวแบบคร่าวๆเข้ามาอย่างเงี้ยรู้อะไร
อืมอืม
ได้
บ้างอย่างเงี้ย
เราไปหาอื่นต่อ
แล้วคือถ้าเกิดอยากรู้จริงๆค่อยกลับไปดูในเน็ตหรือดูอะไรต่ออย่างเงี้ย
อืม
ยิ่ง TrueVisions นี่จะได้ความรู้เยอะมาก
นะ
เอาดู
ว่า
อีก
ถูก
TrueVision นี่เขาแบบ
ทั่วโลกนะคะ
อืม
อยากรู้อะไรนี่
คืออะไรคะ
มีครบมีครบ CNN อะไรยังมีหมดเลย
ชอบดูหนัง
ได้ อืม
ชอบดูหนังในทูอ่ะ
แต่เราไม่ดูจริงเก่งใจไม่ดู
สนุก กับดูการ์ตูนแค่นั้นชีวิตมีแค่เนี้ย
ที่ดู AXN ดู Excite ดู
มีดิสนีย์ชาแนล
แอนชอบดูเอ็กไซมาก
ฮะ
เอ็กไซอะ
อืม
ชอบมาก
ดูอยู่ไม่กี่ช่องดูช่องเพลงดูได้แป๊บหนึ่งอ่ะก็
ที่ดูในทุกช่องเลยอ่ะ
ปิดละ
เนี่ยชอบดู MV ไม่ใช่เหรอ
อืม
ชอบดู MV ไม่ใช่เหรอ
อืมก็นั่นแหละ
True Music
ดูได้แค่แป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวเองลูก แล้วพี่ก็อยากอยู่เงียบๆละ
ก็แป๊บเดียวอ่ะก็แป๊บ
อืม
เวลา
เดียว
เพื่อนมาบ้านก็ ไม่ชอบไม่ค่อยชอบ
อืม
เราชอบอยู่นิ่งๆอืม
ถ้าอยู่บ้านคือขออยู่คนเดียวอืม ใช่เพราะตอนเจ้นอนกับหนูเจ้
ไม่พูดเลยสักคำ
อืม
เวลาอยู่กับพ่อแม่ก็ใช้ภาษาใบ้ฮะหามือ
เหมือนรู้จักกันเลย
เวลาอยู่บ้านนะเปิดทีวีก็
ไม่พูดเราไม่ค่อยพูด
ขวา ก็จะเป็นทีวี หน้าตรงนี้ก็จะเป็นคอมก็จะอยู่อย่างเงี้ย
เออ
อืม
เอาไปเหรอ
เหมือนกัน
ของอะไร
คอเคล็ดเปล่า
ก็ตั้งแบบเอียงๆไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ดู
เรา เรานั่ง แบบทั้งวันอะ เจ้นั่งอยู่บนเตียงได้ทั้งวันประมาณ4-5 ชั่วโมงเลยไม่พูดอะไรเลยโดยไม่ทำอะไรเลย
นอน
นั่งอยู่เฉยๆไม่นอนด้วยไม่หลับ
เฮ้ย
นั่งเล่นหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านแล้วก็
น้ำลายยืดปะ อุ้ยเก่งเนาะ
เออ
ใส่แพมเพิร์สมายืน
เกี่ยวไหมเนี่ย
แต่ตอนเช้าไม่ไหวนะอย่าปลุกด้วยเสียงเด็กน่ากลัวอย่างนี้
โอ้พี่ๆค่ะ
หนูกลัว
เสียงปลุกตอนเช้าวันนี้ไม่ไหวเลยอ่ะจริง
หลอน
ขอร้องเถอะขอร้องนะครับ
ตึม
ๆแล้ว
ขอบคุณครับ
ตึมโป๊ะตึม
สุขภาพจิตแบบว่า
ตื่นมาไม่ได้สดชื่นอะไรขึ้นเลยครับ
ทำไมอ่ะไม่น่ารักเลยหรอ มันเหมือนเด็กผีอ่ะ มาก ผมไม่ถูกอ่ะ
โอ้โห
ตกใจอ่ะคือเสียงอื่นเนี่ยเราไม่น่ากลัวเท่านี้เลยอะค่ะ
เนี่ยได้ใจพี่เขาเปิดทุกวัน
แรง
คือปลุกหนูก็ตื่น
คือมันส่งผลต่อสุขภาพจิตอะ
แต่เปลี่ยนเสียงได้ไหม ตื่นเช้ามามันแบบกลัวเลยอะไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลยอะ
เป็นเด็กผี
ไม่รู้ดิรู้สึกกลัวเลยอะจริงๆตอนเช้าอะ
แล้วก็เอามาทำเป็นเสียงดนตรีเนาะ
แล้วเน้นด้วยนะ อืม
ร้องว่าอะไรนะ
ตึมตะโปะตะปึง
ไม่รู้มันร้องไห้แล้วก็แบบร้องไห้แบบ
แต่อยู่ในห้องนอนมันไม่อะไร
อะไรก็ไม่รู้ของมัน
แต่ไม่ได้ร้องไห้น่ารักอะนึกออกไหม
เฮ้ย มันร้องไห้โรคจิตโรคจิต
ร้องย้อนย้อนแล้วก็แบบ
ไม่
ไง
มีร้องหลอนๆอ่ะ
ได้ร้องน่ารักอะเออ
มันร้องหลอนๆเนี่ย
จริงๆเหมือนจะเป็นเสียงหัวเราะ
อืม
ใช่ป่ะ
ได้เอาอันนั้นปะ ตุ๊กตาจีนปะ
แก้มปลาป่ะ
อะไรนักหนาหรอ
อันตราย
นี่เหรอ
ที่ว่าถ้าอุ่น
ไม่เห็นหัวมัน
ก่อนน่าจะอร่อย
ถ้าเปลี่ยนให้ขอบคุณนะคะ
น่าอยู่ตรงเนี้ย
แต่ถ้าไม่เปลี่ยน
หรือว่าเขาเปลี่ยนทุกวันนะ
อะไรเหรอ
น้องเมย์
หนูพี่ว่าแม็กน่าจะเป็นแบบเรานะ
ลงพอดีเว้ย
ฮะ
ทำงานกลางคืนเยอะๆแล้วมัน
ขอโทษมีป่ะวะ มีไม่เอาอ่ะ
เวลาอยู่กลางวันอยากอยู่เงียบ
ส่วนไหนของปลาวะเนี่ย
อืม
ว่า
ไม่เอาว่า
ไม่หรอกแต่แม็กไม่หนักเท่านี้ไงแม็กเล่นแค่รอบเดียวที่เดียวจบ เหมือนกลางวันแม็กเรียนแม็กทำงานอยู่ด้วยไง
แล้วจะนี้เล่นกี่ที่อะคะ
ๆสามค่ะ
มีป่ะวะ
ของนี้แบบเป็นอาชีพจริงๆเลยอะ
โอ้โหคืนนึงนะ
นิวตี้มีป่ะ
เข้าใจว่าหนัก
เนี่ย
แก้ม
สามบ้าง
กลางวันมันอยากแบบพักจริงๆฮะอยาก
ไม่รู้หมดแล้ว
อืม
เงียบเงียบเลย
ไม่รู้ว่า
ต่อให้ออกไปกินข้าวหรือออกไปทำอะไรข้างนอกก็แบบ เงียบอะไม่ค่อยพูด
อืม
แต่ถ้าสงสารก็
แล้วพอเริ่มหัวค่ำก็เริ่มพูดได้แล้ว
พูดเฉพาะทำงาน แล้วก็เจอเพื่อน
แต่เรื่องนี้เป็นคนเงียบนะ เพราะมันเงียบนะ เรื่องนี้จะมีมุก
อืม
อืม
จริงเหรอ
เออใช่เพราะว่านิวตี้อยู่นอนด้วยกันกับเจ้ไม่พูดอะไรสักคำเลย
อืม
อยู่เงียบๆเหมือน
เงียบแบบงงอ่ะเอ๊ะไม่นอนเหรอคะ
เจ๊เขาจะรอหนูนอนเลย
จำชื่อไม่ได้ด้วยเนี่ย
อะไรนะ
เจ๊เขาจะนอนรอหนูหลับก่อน
พี่ที่หูฟังไอโฟนหนูอยู่ที่พี่ทีป่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยน่ะ
รอ
อะไร
รอป้อมน้อง
ไม่ได้เอาเดี๋ยวเขาอยู่
ได้
รอป้อมน้อง
เจ๊ก็เลือกดีๆแล้วกันนะ
ไม่ใช่ผม
นี่เสร็จแล้ว
อันนั้นไม่เท่าไรแกโดนต่อยแน่
นี่เหลือการเซ็ตเลยเหรอเนี่ย
ยายบอกไงยายบอกว่าต้อง
โอ้พี่ทำไม่ได้ดิพี่ทำได้พี่ทำไปนานแล้วเนี่ย
ยืดจังวะ
อย่านะที่
แหวก
แล้ว
แม็กสู้ไม่
ก็ตก
ก็นุกนิกเข้า
ได้นะ
แหวกก็ตก
มาคุยจนเจ๊ต้องกินยาให้หลับ
จริงเหรออันนี้จริงๆเหรอ
นี่บอกเรียกบอกความจริง
นุ่งนี่ นุ่งนี่พูดเก่ง
ที่แบบกินยาไม่ได้อะไรโอ้โหไม่พูดทั้งคืน
อุตส่าห์จีนทอด
โชคดีมากตอนนั้นมันไปไหนไม่รู้
กินบ้าง นุ่มนี่
บอกว่าเจ๊เดี๋ยว
เราไปเขาไปถ่ายไงแล้วหนูเข้ามาพอดีหนูก็นอนเลย
นิวเข้ามาเจ๊ยังไม่นอนเหรอเนี่ยกำลังจะนอนแล้วเจ๊กินยาเข้าไปแล้ว
นุ่งนี่โยนยาให้เรียบร้อย
นุกนิกเจ๊ขอยาหน่อยเว้ยเจ๊แบบอยากนอน
ไปเรียบร้อย
กินเข้าไปปั๊บ
โอ้ย
หลับแล้ว
พริมเลย
พริมเลยเข้ามาอีกทีก็ไปแล้ว
หนูหนักกว่าเจ๊
ตอนกินอันเดียวเองเหรอ
นุ่มนี่ไปอด
โอ้โหหนักกว่าเจ๊แกทำให้เจ๊เขาหนัก
คุย มาจากไหน
เราต้องมาอยู่ห้องเราแล้วกูจะรู้เรื่องไหม
โอ้ยนะเขาผู้หญิงไม่มีเท่าไหร่หรอกิ
เอาผู้หญ ง
ดีเนาะพวกคุณน้ำหนักดี
ค่ะก็มีนอนละเมอเลย
คุณจะซอนไง
ใครละเมอ
เนี่ย
ไปกว่านี้นะ
<laughs>
ชุดระเบิด
ชุดระเบิด
แล้วใครละเมอ
เบิดไป
เขาไม่ได้ละเมอมั้ง
ไม่ไปถ่ายรูปอ่ะ
อันนั้นเราเอง
ละเมอได้ไง
อันนั้นคนข้างๆเขาบอกมาคนที่นอนข้างเรานะ
บอกว่าอะไร
คนที่นอนข้างเราวันนั้นอ่ะเขาบอก
ไม่บอกอะไร
เธอละเมอเหรออะไรอย่างเงี้ย ใครไปถ่ายรูปอันนั้นก็ละเมอ
ไม่งง
Anytime is the right time to chill.
คือตอนนั้นแบบ คุยไม่ไหวแล้วจริงไง แล้วนุกนิกมันคุยไม่จบนะ เจ๊ก็แบบว่าเจ๊ก็ตายอย่างนี้แล้วอะ
นี่กูคุยอย่างเงี้ย
โอ้โหตายแล้ว
อืมรู้
คือถ้าคืนนี้คุยกันอย่างนี้ไอเด็กคนนี้แม่งไหวเราตื่นเช้าไม่ไหวแน่นอน
นะ
แล้วแบบปกติ เจ๊นอนดึกอยู่แล้วเจ๊ก็รู้ ไม่หลับแน่นอนอะยังไงต้องอยู่กับมันได้ทั้งคืนแน่นอนอะ ทำไงดีวะ เอางี้กินยาเลยแล้วกัน
ไม่ใช่แค่นั้น หลังจากนี้กลับไปแล้วเจ๊ไม่หลับนะคะ
ค่ะเจ๊ก็เปิดทีวี
เจ๊เปิดเจ๊ดูเจ๊ไม่หลับเหรอคะ
ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก
นี่คือตอนอยู่ที่
สงสารเจ้
เวิร์กช็อป
อ๋อ
อุ้ยลืมขอโทษค่ะ
อีหนูขอพริกน้ำปลาหน่อยลูก
กินเลยกลับมาให้ทุกคนกิน เดี๋ยวเขาจะไปพาซ่าแล้วน้ำไม่เย็นใครเอาไหมคะ
เอา
เดี๋ยวหนูมาช่วยหิ้ว
มาครับเดี๋ยวมาช่วย
ใครจะกินขนมบ้านพระจันทร์มั่ง
เขาจะมาชวนหน่อย
มา ไปสองคนพอ
แล้ว
กินไหมทุเรียนไข่เค็ม
ก็นั่งดูแฟ้มเพลงตัวเอง
โอ้ ไม่นอนวะนั่งคิดกัน
อืม
มันนอนไม่หลับ
เจ๊บอกว่าปกติเจ๊นอนดึกอะไรตอนเช้าอะไรเจ๊เลยนอนไม่หลับก็
เคยทำงานกลางคืน
เรื่องของเจ๊ค่ะคิดในใจ <laughs> ล้อเล่นนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนั้นพยายามจะ
นี่ออฟไปเจ้เจอในลิฟต์อ่ะ
ไม่ทงไม่ทักสักคำอ่ะ
หันมายิ้มมาทักยังไม่มีอ่ะ
หน้าหมันไส้หน้าแบบ
ไอ้น่าเกลียดที่หน้าปะ
ไม่รู้ว่าตอนนั้นพี่แม็กอยู่กับกลุ่มใครนะไม่รู้อะ
เกลียดตั้งแต่ตอนแรกปะ
เราจำพี่ออฟไม่ได้รู้ปะว่าเขากับพี่ทีอยู่ห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเอ้าเหรอมีคนชื่อนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอหนูว่าแบบ
ตอนพี่ไม่ได้อยู่ห้องเดียวผมที
อยู่ห้องเดียวกัน
พี่อ่ะ
เออ
อยู่กับพี่แม็ก
ไม่ใช่ห้องนอนเว้ยห้องเวิร์กช็อปอะที่รวมกัน 50 คนอะ
อ๋อ อืมอืม
พวกเราอยู่ห้องเดียวกันแต่หนูก็ไม่รู้ว่าพี่ทีกับพี่ออฟคือใคร
อยู่กับแม็
อืม
เราพี่ออฟได้เราจำพี่ออฟได้
กไหนนะ
เพราะว่าพี่ออฟไม่ร้อง
ไม่ร้อง
เพลงอ่ะ
เหรอ
อ๋อคนไม่เอาทานเหรอ
แล้วไม่ร้อง
มัวแต่มองอ้าวเฮ้ยเรา
ตอนแรกนึกว่าจะเป็นคนที่แบบซ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เปล่าเลยเงียบเฉย เออ เงียบเงียบเป็นคนเงียบ
ขรึม
แล้วจำใครไม่
แล้ว
ซื่อบื้อ
อยู่
ได้
ด้วยไม่ให้
ห้องเดียวกันเหรอ
อยู่ห้องเรียน
อยู่ห้องเดียวกับนิวตี้ใช่ไหม
พวกเราอยู่ห้องเดียวกัน 8 คน
เพราะว่าพี่เคยเห็นนิวตี้นี่พี่จำได้
ถ้าพี่บอกว่าหนูขำใช่ป่ะ
แค่สายลมอ่ะใช่ป่ะ
ขำเอง
นั่นแสดงว่าพี่ก็อยู่ห้องเดียวกับออฟด้วยดิ
ใช่ ไอ้นี่ก็อยู่ไอ้นี่ก็อยู่
ใช่ทีก็จะผมเป๋ๆอ่ะ
ตอนก็อยู่
เห็นเราป่ะ
เห็น
พวกเรามี8 คนอยู่ห้องเดียวกันอีก
ที่เราบีบบอกอ่ะ
เห็น
4 คนอยู่คนละห้อง
พี่จิตก็อยู่
อืม